สวัสดีค่ะ เจอกับครูลินอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูลินจะมาเต้นเกี่ยวกับระบำนิ้วมือกันนะคะ โดยใช้คำคล้องจองนั่นเองค่ะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ โอเคค่ะ 1 2 3 มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชทำอะไรได้หลายอย่าง ชูหนึ่งนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น ตัวอะไรคะ พี่วัว ค่ะ ต่อไปค่ะ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชทำอะไรได้หลายอย่าง ชูสองนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็นตัวอะไรคะ พี่กระต่ายค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชทำอะไรได้หลายอย่าง ชูสามนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วกลายร่างกายเป็น พี่แมวเหมียวค่ะ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชทำอะไรได้หลายอย่าง ชูสี่นิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็น ตัวอะไรคะ <laughs> พี่นกค่ะ โอเคค่ะ